ปัญจภูตะเนี่ยหมอกินเป็นขวดที่สี่แล้วนะจะบอกให้ แล้วหมอกินก่อนท่านด้วย กินเสร็จหมอก็วิพากษ์วิจารณ์ทันทีว่ารสชาติมันแปลก คือหมอเคยกินแต่น้ำทับทิม คือมันอร่อย ใช่ไหมคะ พอหมอกินปัญจปุ๊บ หมอก็ว่ารสชาติมันแปลก หมอก็ไปคุยกับคุณหมอมั่น คุณหมอมั่นบอกว่ารสชาติสมุนไพรมันจะเป็นแบบนี้ แต่คนที่เขาคุ้นชินกับสมุนไพรจะกินได้ไม่ยากเลยต้อย แล้วหมอก็ลองกินเข้าไปจอกแรก รู้สึกยาก แต่ก็กินนะคะ หมอก็กินน้ำทับทิมตามไปอีกหนึ่งจอก มีความรู้สึกว่าไม่อยากให้น้ำทับทิมน้อยใจอ่ะ ตอนนั้นหมอคิดอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าตอนน้ำทับทิมเนี่ยหมอก็ไปถวายพระสุพรรณนะคะ ตอนปัญจออกมาหมอก็ไปถวายพระสุพรรณ ตอนตอนเล็กๆเนี่ย <laughs> ตอนเล็กๆเนี่ยหมอดูเคยเล่าเรื่องหมอดูที่ดูหมอตอนปเจ็ดนะหมออยู่มาแต่นะคะ แล้วเขาก็พาหมอไปบ้านพักคนชราบางแค หลายท่านเคยฟังหมอพูดแล้ว หลายท่านอาจจะยังนะคะ ที่บ้านพักคนชราบางแคเนี่ยไม่ได้มีแต่คนแก่ที่จนนะคะ คนแก่ที่รวยแต่อยากจะมีความสงบเขาก็ไปอยู่ที่นั่น บางท่านเนี่ยเช่าบ้านทั้งหลังเป็นของตัวเอง แล้วก็มีคุณตาท่านหนึ่งเนี่ยเป็นอดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย เช่าบ้านทั้งหลังเป็นของท่านเอง เราไปเยี่ยมเราเอาขนมไปให้ พยาบาลบอกว่าคุณตาแขวนกระดานชนวนมานานมากแล้ว ไม่ดูดวงให้ใครมาเป็นสิบปีแล้ว แต่คุณตาเห็นหน้าหมอแล้วคุณตาอยากดูดวงให้นะคะ คุณตาก็ดูดวงให้หมอในยาวนานมากเลยนะ ตอนแรกคุณตาหมอถามหมอว่านามสกุลอะไร หมอบอกว่านามสกุลไพบูลย์ คุณตาก็บอกว่าไม่ใช่เจ้าเนาะ หมอบอกคำใช่อะค่ะ คุณตาก็ดูต่อ แต่ดวงเหมือนเจ้าเมืองเนาะ หมายความไงคะคุณตา คือตาเห็นคนเยอะไปหมดเลย และหนูเนี่ยจะมีดวงช่วยให้คนรวยทั้งบ้านทั้งเมืองเลยค่ะ หมอฟังคุณตาแล้วหมอก็มึนนะ หมอมึนจริงที่คุณตาพูดจริงๆเลยนะคะ เพื่อนหมอได้ยินกันหลายคนเลยตอนที่สิบสอง แล้วหมอก็ถามคุณตาต่อว่า แล้วหนูจะรวยไหมคะ คุณตาก็ขีดขีดเขียนเขียนแล้วบอกว่า อันนี้ตาไม่รู้ รู้แต่ว่าหนูเหนื่อยทั้งชาติ โคตรแม่นเลยนะ แล้วคุณตาก็บอกว่า หนูจำไว้สองข้อนะ หนูเดินเข้าไปในร้านไหน ร้านขายของเนี่ย ที่ไม่มีคนเดินเนี่ย ประเดี๋ยวจะมีคนเดินตามหนูเข้าไปเต็มไปหมด หนูเนี่ยมีคาถาเรียกคน ข้อที่สองเนี่ย หนูจำไว้นะ หนูถูกโศลกกับทับทิมมาก หมอก็นึกว่าทับทิมเป็นเม็ดๆ ก็หาเอาไว้ใหญ่เลย แต่ไม่ใช่หรอก จริงๆมันเป็นน้ำทับทิม เพราะเราขายน้ำทับทิมดีมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกที่ปัญจภูตะมาเนี่ยหมอกินปัญจหนึ่งจอกและน้ำทับทิมหนึ่งจอกก็พบว่าเฮ้ยมันอร่อยแล้วมันก็เหมือนน้ำทับทิมมันไปแก้ไปแก้ไอ้รสขื่นๆของสมุนไพรที่หมอไม่คุ้นนะคะหลังจากนั้นหมอก็กินทุกวันมาเป็นขวดที่สี่แล้วหมอก็พบว่าเฮ้ยมันดีอย่างหนึ่งนะแปลกแฮะเราวิ่งได้นะคะจากที่เดิมเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าใครรู้จักหมอเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเออหมอหกล้มเอ็นขาสามเส้นแล้วหมอก็เดินขยัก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 แล้วเขาก็ไม่ให้หมอใส่ส้นสูงดูแล้วทุกขเวทนามาอินทาสามเดือนเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวนี้หมอวิ่งได้นอนไม่ตื่นกลางคืนไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วก็แข็งแรงดีหมอก็คิดว่ามันไม่เลวแล้วหมอก็เริ่มต้นแนะนำคนแล้วก็เอาเข้ามาขายหมอจะบอกท่านว่าอะไรที่หมอยังไม่ได้กินหรืออะไรที่หมอคิดว่ามันไม่ดีหมอไม่เอามาขายนะคะตัวท่านเองเนี่ยหมอจึงอยากจะปลูกฝังท่านว่าท่านต้องใช้ด้วยความรักเพราะถ้าเกิดท่านใช้ด้วยความรักตัวนั้นมันเหมือนมีคาถาเหมือนมีเวทมนต์ให้ท่านพูดออกมาจากหัวใจและทำให้คนทั้งเครือข่ายของท่านใช้หรือกินตามท่านด้วยจริงป่ะจริงเป็นตามนั้นเลยนะคะนะคะให้ท่านรักผลิตภัณฑ์นะคะและท่านก็ต้องโน้มน้าวคนในเครือข่ายเนี่ยนอกจากรัก Giffarine รักผลิตภัณฑ์แล้วต้องโน้มน้าวให้เขารักตัวท่านด้วยแต่ไม่ใช่บอกว่านี่เธอพี่เป็น upline ของเธอเธอต้องรักพี่นะพูดงี้ได้ไหมความรักบังคับกันได้ไหมไม่ได้ทำยังไงจะทำให้เขารักเราล่ะคะรักเขาก่อนค่ะนะคะความรักต้องให้ก่อนแล้วถึงได้มานะจริงป่ะจริงป่ะนะคะเพราะฉะนั้นสามข้อเนี้ยนะคะไม่ได้ให้ไปพูดตรงๆแต่บอกท่านว่าไม่รู้ล่ะยังไงยังไงงานบริหารเครือข่ายก็ต้องทำให้คนทั้งเครือข่ายรัก Giffarine รักผลิตภัณฑ์และรักตัวท่านให้ได้นะคะเพราะว่าสามอย่างเนี่ยจะเป็นตัวร้อยดวงใจให้เขาอยู่กับเราตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ในฐานะผู้บริโภคหรือคนที่จะเป็นนักธุรกิจค่ะตัวท่านเองก็ต้องแสดงความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะคะดูนะคะเมื่อกี้ไม่ได้บอกให้ทำงานเป็นอย่างเดียวตัวท่านต้องเปลี่ยนแปลงเพราะหมอบอกแล้วว่า downline ดูท่านมากกว่าฟังท่านใช่ไหมเขาจะดูท่านว่าท่านทำงานยังไงและเขาจะดูว่าภาพลักษณ์ของท่านเปลี่ยนไปไปในทางที่ดีหรือเปล่า สี่ห้า เดือนที่แล้วหน้าตาดูไม่จืดเดี๋ยวนี้หน้าตาผุดผ่องนี่คือความเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมแต่ก่อนแต่งตัวกระเซิงเป็นยายเพิงเดี๋ยวนี้แต่งตัวดีอันนี้ละใช่แล้วใช่ไหมแต่ก่อนทำผมทรงทรงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ทำผมเริ่มเข้ากับใบหน้าใช่แล้วใช่ไหมแต่ก่อนแต่งหน้าแต่งตาไม่เป็นเดี๋ยวนี้แต่งหน้าแต่งตาดีขึ้นคุณผู้ชายก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นใช่ไหมคะทั้งหมดนี้คือความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและสุดท้ายค่ะตัวท่านเองก็ต้องแสดงความคิดเชิงบวกนะคะใครที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้ระแวงน่ะระแวงเรื่อยๆระแวงมากๆเนี่ยแล้วพูดออกมามันจะกลายเป็นลบโดยไม่รู้ตัว เหมือนเมื่อวานซืนหมอไปใต้ หมอรู้ว่าในหัวใจคนใต้เนี่ยเขาคิดถึงแต่เรื่องราคายาง เพราะว่าราคายางมันตกค่ะนะคะ หมอก็เลยไปบอกเขาว่า ถ้าเผื่อเขาคิดแต่ราคายางที่ตกเนี่ยแน่นอนทุกคนจะหดหู่ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงราคายางได้ แต่ข้อหนึ่งที่เป็นความคิดเชิงบวกก็คือว่า ในเมื่อราคายางมันตก คนก็อยากมีรายได้ เขาก็ต้องเลี้ยงลูก ทำไมไม่คิดบ้างล่ะ ว่า Giffarine ก็เป็นโอกาสหนึ่งของการหาเงินเลี้ยงลูกเหมือนกัน ใช่ไหมคะ แล้วหมอก็ถามเขาด้วยว่า ถ้าใครคิดว่าคนไม่มีกำลังซื้อ ไหนห้องนี้ใครคิดว่าหมู่นี้คนไม่ค่อยมีกำลังซื้อเลย ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ มีบ้างใช่ไหม หมอถามท่านใหม่ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกยังซื้อหวยกันอยู่ป่ะ แล้วซื้อน้อยลงเปล่า เอาเงินไหนซื้อล่ะ แสดงว่าเงินน่ะมี แต่จะซื้อเฉพาะสิ่งที่ต้องการใช่ไหมคะ หน้าที่ของเราก็คือจูนค่ะ จูนให้สินค้าที่เรามีเป็นของสิ่งที่เขาต้องการไง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเงินไม่มีและไม่มีกำลังซื้อนะคะ นี่คือความคิดเชิงบวกค่ะนะคะ บริหารเงินเป็น อ่า ได้เงินที่ได้มาเนี่ยรู้จักเอามาต่อยอด หนึ่ง เอามาสร้างความสุขให้กับครอบครัว หมอเลือกเป็นข้อที่หนึ่งเลยนะ ถ้าท่านหาเงินจาก Giffarine ได้มาเนี่ย ท่านต้องตอบแทนคนในครอบครัวก่อน เพราะถ้าคนในครอบครัวไม่อยากให้ท่านทำงาน ท่านไม่มีความสุขหรอกจริงไหม ใหม่ๆมันอาจเป็นอย่างนั้น แต่ทันทีที่ท่านมีเงินน่ะ เอาเงินได้พาลูก พาแฟนไปกินข้าวนอกบ้าน ในสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับอ่ะ จะทำให้เขามีความรู้สึกว่า Giffarine แม้ว่าจะเอาพ่อแม่เขาออกไปทำงานบ้าง แต่เขาก็ได้รับในสิ่งที่เขาไม่เคยได้รับ เอาเงินมาสร้างความสุขให้ครอบครัว เอาเงินมาสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองนะคะ ให้ตัวเองเราดูดีนะคะ สร้างบารมีและน้ำใจต่อคนในทีมงาน เงินสร้างบารมีได้นะคะ แล้วเงินมันแสดงน้ำใจได้ใช่ไหม บางคนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเนี่ยมีน้ำใจแต่เราไม่มีเงิน เรานึกอยากช่วยใครเราช่วยไม่ได้ แต่วันนี้พอเรามีเงิน เราก็ต้องรู้จักเอาเงินมาสร้างน้ำใจ ไม่ใช่สุรุ่ยสุร่ายนะ สร้างความแข็งแกร่งให้สายงานได้ด้วย เงินเอามาสร้างความแข็งแกร่งให้สายงานได้ยังไง ตัวท่านเองถ้าได้เงินมาเยอะๆเนี่ย ท่านผลิตสื่อทำให้ downline ได้ใช่ไหมคะ ท่านสามารถทำให้ downline มาประชุมได้ ท่านมีรถที่จะทำให้ downline มาประชุมกับท่านได้ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ธุรกิจเติบโตได้นะคะ หมอเป็นคนชอบสอนเรื่องการบริหารเงินนะคะ และรู้ว่าเงินสามารถเอามาต่อเงินได้ค่ะ เงินก้อนหนึ่งเนี่ยมันจะดูดเงินก้อนใหม่ๆเข้ามา ถ้าเจ้าของเงินใช้เป็นค่ะนะคะ เงินต่อเงินได้ ถ้าใช้ถูกที่ถูกเวลาและถูกคนนะคะ อย่าลืมนะ การแต่งกายและภาพลักษณ์ของท่านต้องดูสมเหตุสมผลกับรายได้ ได้ยินหรือเปล่าคะ ฮัลโหล ถ้าวันนี้มีรายได้ สองหมื่น แต่งตัวแบบรายได้ สองหมื่น อย่าแต่งตัวแบบรายได้ สองพัน เข้าใจปะคะ ถ้าวันนี้มีรายได้ สองแสน ก็ให้แต่งตัวแบบรายได้ สองแสน ถ้าวันนี้มีรายได้แต่รายได้หนึ่งล้าน ก็ต้องแต่งตัวแบบรายได้หนึ่งล้าน เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าเรายังไม่รวย เราไม่ต้องเอาเครื่องประดับจริงๆ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อ แต่งตัวให้ดูดีมีบุคลิกได้ไหม สีสันช่วยได้ แบบช่วยได้ หน้าตาผมเผ้าช่วยได้ แต่ถ้าวันหนึ่งจะบอกคนว่า โอ้ย พี่เนี่ยมีรายได้จาก Giffarine เดือนละห้าแสนแล้วน้อง ต้องแต่งตัวแบบห้าแสน เข้าใจไหมคะ ไม่งั้นเขาไม่เชื่อนะ ห้าแสนเหรอ ตุ้มหูมุกลอกว่ะ ห้าแสนกีบแล้วมั้ง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ นะคะ ต้องดูสมเหตุสมผลกับรายได้ อย่าสุรุ่ยสุร่ายจนเงินไม่เหลือและเป็นหนี้สิน เอาเงินมาต่อเงินค่ะ ดูนะคะ เงินสร้างความรู้สึกที่ดีให้คนในทีมงานได้ใช่ไหม ถ้าท่านมีน้ำใจกับเขาบ้าง เออ ไปประชุมกันเหนื่อยกลับมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกัน โอเค วันกงวันเกิดให้ของขวัญมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เงินเอามาสร้างองค์ความรู้และความสามารถให้คนในทีมงานได้ มาผลิตสื่อให้ มาทำนั่นทำนี่ได้เอกสารให้ เงินเอามาสร้างกำลังใจให้คนในทีมงานและครอบครัวตัวเองได้ ใช่ไหมคะ เงินเอามาสร้างความสุขให้ทุกคนรวมถึงตัวท่านเองด้วยได้ จริงหรือเปล่าคะ หมอถึงบอกให้การเงินไว้ไงนะคะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเอาไว้เป็นเงินออม ไหนใครเชื่อหมอเก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้บ้าง ขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ เยอะเยอะอยู่นะ เยอะนะ ว่าไปแล้วเยอะกว่าปีที่แล้วนะ มันยังอยู่ดีอยู่ไหม ได้เดือนเดียวหรือได้กี่เดือนคะ ได้ ได้ทุกเดือนไหม ใครได้ทุกเดือนขอดูมือหน่อย โห เก่งมาก เพื่อนๆปรบมือเขาหน่อยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ในเงินออม ฝากประจำถอนไม่ได้ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบแทนตัวเองค่ะ นะคะ อยากได้อะไรสะสมเอาไว้ ที่มันไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเกินกว่าขีดความสามารถ ที่ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ อย่ากู้เงินนอกระบบนะคะ อย่ากู้เงินนอกระบบนะคะ เพราะท่านไม่มีปัญญาวิ่งทันดอกเบี้ยของมัน หมอเป็นคนไม่กู้เงินธนาคาร หมอเป็นคนที่ใช้เงินเฉพาะที่ตัวเองมี นี่คือนิสัยของหมอเลย แล้วหมอก็จะสอนท่านว่าให้เป็นแบบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองนะคะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปให้เจือจานครอบครัวเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวเลี้ยงดูลูกหลาน อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเอาไว้สำหรับต่อยอดธุรกิจของตัวเอง มันต้องมีเงินหมุนบ้างใช่ไหม มีเงินที่จะมาลงทุนพาดาวไลน์นั่งรถมาฟังประชุมบ้างนะคะเงินอีกส่วนหนึ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาสร้างบุญบารมีในภพนี้และภพหน้านะคะ เราน่ะไม่ว่าจะมีกี่ศาสนาก็ตาม เชื่อมั่นในการทำความดี และหมอเชื่อทฤษฎีนี้นะคะ ฟังให้ดีนะคะ บุญไม่ได้อยู่ที่ทำมากหรือทำน้อยนะ ไม่ใช่ทำบุญด้วยเงินหนึ่งล้าน จะได้ได้บุญมากกว่าคนที่ทำบุญด้วยเงินร้อยบาทนะ จริงไหมคะ มันอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจของคนที่ทำค่ะ ถูกไหมคะ คนที่ให้เงินทำบุญร้อยบาท แต่หัวใจเขาบริสุทธิ์น่ะ เขาอยากจะช่วยคนอื่นพ้นทุกข์ เขาอยากจะทำทาน เขาจะได้เงินมากกว่าคนที่ทำบุญล้านหนึ่งแล้วไปเรียกนักข่าวมาถือป้ายถือป้ายล้านหนึ่งถือป้ายล้านหนึ่งถูกหรือเปล่าคะ เพราะอันนั้นน่ะมันได้หน้าไปแล้วเลยได้บุญน้อย เข้าใจไหมคะ ถ้าอยากได้บุญเยอะก็ต้องได้หน้าน้อย แต่ได้ความสุขจากหัวใจมากกว่า ดังนั้นการทำบุญก็คือการทำแต่เหมาะสมกับรายได้ที่ตัวเองมี ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และเลือกทำในสิ่งที่เป็นบุญกุศลจริงๆ เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ไปส่งเสียเลี้ยงดูเด็กเล็กเด็กสาวๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นการทำบุญทำกุศลแต่อย่างใดนะคะ ทำบุญไว้ทั้งภพนี้และภพหน้า เวลาปล่อยนกปล่อยปลาหรือทำบุญกุศล อธิษฐานว่ายังไง เจ้าประคุณปล่อยปลาไหลเก้าตัว เจ้าประคุณขอให้ลูกถูกลอตเตอรี่ เจ้าประคุณขอให้หมดทุกข์หมดโศก ขอทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ขอให้คุณที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ญาติโกโหติกาทั้งที่ล่วงลับยังมีชีวิตอยู่ ได้โน่นได้นี่ได้นั่น ปลาไหลเก้าตัวนี่นะต้องแบกภาระเยอะขนาดนั้น เอาอย่างนี้ ปล่อยมันไปเก้าตัว ข้อที่หนึ่ง ขอให้มันปลอดภัย มีชีวิตอยู่อย่างสุข เป็นสุขเท่าที่ชีวิตของมันจะอำนวยได้ ขอแม่คงคารับมันไว้ และให้มันมันมีชีวิตที่ปลอดภัย ข้อที่สอง อุทิศให้คนที่มีพระคุณกับเรา ข้อที่สาม อุทิศให้กับคนที่เราเคยเบียดเบียนเขา แล้วพอแล้วไม่ต้องขอเยอะปลาไหลมันหนัก เข้าใจไหม?